สามตำแหน่งต่อไปนี้นะครับไม่ควรวางตู้เย็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้ทำมาหากินติดขัดนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับมักจะมีคนมาช่วยกินช่วยใช้เสมอนะครับสามตำแหน่งนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็คือตู้เย็นเนี่ยตรงกับประตูบ้านเป๊ะๆเลยนะครับตู้เย็นเนี่ยควรจะ เยื้องๆออกมาสักหน่อยนะครับไม่ควรจะตรงประตูบ้านที่เปิดเป๊ะๆพอดีเลยนะครับควรจะเยื้องๆออกมาสักหน่อยนะครับก็การที่มีตู้เย็นตรงประตูบ้านเนี่ย ทำให้ เวลาใครไปใครมาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งคืออยากเข้ามาหาอะไรกินอยากเข้ามาหาของกินอยากมา ช่วยใช้นะฮะมันความรู้สึกทางฮวงจุ้ยกับ ความรู้สึกทางจิตวิทยาเนี่ยผมใช้คำว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะตรงกันนะครับดังนั้นเนี่ยตู้เย็นเนี่ยไม่ควรไว้ตรงประตูเด็ดขาดนะครับควรเยื้องๆออกมาหน่อยนะฮะอย่าให้มันตรงเกินไปนะครับควรเยื้องๆได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับไม่ควรให้มันตรงกับประตูสมมุติคุณมองเข้าประตูอย่างเงี้ยคุณมองแล้วเห็นตู้เย็นเป๊ะอย่างเงี้ยควรจะให้มันเยื้องออกมาจะดีกว่านะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งพลังงานนะครับซึ่งพูดกันตรงๆว่า ถ้าใครจัดฮวงจุ้ยบ้านดีๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยผิดหลักจิตวิทยาด้วยนะครับคือหลักจิตวิทยาเนี่ยบางทีเรามองเข้าไปในบ้านมองตู้เย็นมันก็รู้สึกแบบ อยากเข้าไปกินอะไรสักอย่างมันมันเป็นความรู้สึกทางจิตวิทยาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เอาตู้เย็นตรงประตูอยู่แล้วก็ให้มันเยื้องๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับไม่ได้แก้ไขอะไรยากมากมาย นะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือตู้เย็นเนี่ยอย่าไว้ใกล้เตาไฟเป็นอันขาดนะครับเตาไฟเนี่ยก็มันเป็นธาตุไฟนะครับเป็นความร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็มันไม่ค่อยถูกกับตู้เย็นอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยก็พยายามให้มันห่างๆกันหน่อยนะครับคือจริงๆเนี่ยการไว้ของในครัวเนี่ยก็ตู้เย็นเนี่ยไว้ได้แต่ว่าพยายามให้มันห่างๆเตาไฟออกมาหน่อยอย่าให้มันชิดแนบติดกันไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับฟืนไฟได้นะครับดังนั้นเนี่ยตู้เย็นเนี่ยควรจะห่างเตาไฟมานิดนึงจึงจะดีนะครับหรือถ้าห่างมากๆหน่อยได้เนี่ยก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับแนะนำเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังจะจัดฮวงจุ้ยเนี่ยเพิ่งซื้อตู้เย็นเข้าบ้านหรือบางคนอาจจะมีตู้เย็นอยู่นานแล้วเนี่ยเอาให้มันห่างๆเตาไฟหน่อยนะครับให้มันใกล้ ซิงค์ล้างจานเนี่ยได้นะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าไปใกล้เตาไฟเนี่ยไม่ดีนะครับมีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วยนะต้องระมัดระวังให้ดีนิดนึงนะครับก็ใครที่ใกล้เตาไฟเนี่ยแนะนำให้ขยื่นออกมาหน่อยนะครับจะดีกับตัวคุณเองนั่นแหละนะฮะยังไงก็เสียเวลามาดูคลิปผมแล้วก็ทำไม่ทำก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำเท่าที่จะแนะนำได้นะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับคือบนตู้เย็นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพยายามเลยนะครับพยายาม อย่าเอาอะไรที่มันร้อนๆไปวางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไมโครเวฟนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นธาตุไฟเนี่ยความร้อนอยู่บนตู้เย็นเนี่ยมันไม่ดีนะครับอย่าหาทำอย่าหาเอาไปวางโดยเด็ดขาดนะครับก็สามสิ่งนี้นะครับเป็นสามสิ่งที่ไม่ควรจัดไว้บนตู้เย็นนะครับหรือจัดตู้เย็นไว้ตรงจุดนั้นนะครับสามอย่างเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย แก้ไขนะครับก็วิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็คือขยื่นออกนะครับหรือถ้าใครไว้อะไรบนตู้เย็นอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นพวกของทำความร้อนอุปกรณ์ทำความร้อนเนี่ยให้เราหยิบออกมานะครับบางคนเอาปืนจุดเตาแก๊สเนี่ยไปไว้บนตู้เย็นนะครับแนะนำว่าให้เอาไว้ที่อื่นดีกว่า นะครับเพราะว่า จะส่งผลทำให้คนในบ้านเนี่ยทะเลาะกันนะครับถ้าหากเป็นตู้เย็นที่บริษัทเนี่ยก็จะส่งผลให้คนในที่ทำงานเนี่ยทะเลาะกันนะครับการที่มันมีธาตุที่มันตีกันเนี่ยมันจะส่งผลให้คนในที่ทำงานคนในสถานที่นั้นๆตีกันอ่ะบางคนอาจจะไว้ในบ้านนะฮะแต่ไม่ค่อยอยู่บ้านอันนี้อาจจะไม่เป็นไรนะฮะฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เรียกได้ว่าเกี่ยวกับสถานที่อยู่อาศัยนะครับสมมุติ คุณไว้ในบ้านนะฮะก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านหรือถ้าคุณไว้ในที่ทำงานนะฮะก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานนะครับมันจะเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยนะครับแบบที่เราอาจจะเคยได้ฟังเรื่อง หลายๆเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ช่องเล่าเรื่องผีเนี่ยผมก็ได้ฟังนะฮะคือ อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันฮวงจุ้ยอ่าเกี่ยวกับ บ่อนการพนันนะครับถามว่าทำไมไอ้คนทำเนี่ยไอ้เจ้าของบ้านอ่ะมันไม่เป็นไรก็มันไม่ได้อยู่นะฮะหรือบางทีมันอยู่มันหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันหาทางอยู่ชั้นบนสุดอ่ะอาจจะประมาณเชื่อมกัน ชั้นหนึ่งอ่ะอารมณ์ประมาณแบบอ่ะมันซื้อบ้านมาสองห้องใช่ไหมมันทำ เชื่อมกันแค่ชั้นบนสุดชั้นเดียวนะฮะแล้วเขาก็ไปอยู่ข้างบนคือไอ้ชั้นล่างๆอ่ะที่เขาทำฮวงจุ้ยเอาไว้ดักอ่ะ เขาไม่ได้อยู่นะครับฮวงจุ้ยมันเป็นศาสตร์ของการที่อยู่อาศัยนะครับถ้าไม่ได้อยู่เนี่ยก็แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยเราทำไว้เนี่ยให้คนที่อยู่เนี่ยอยู่ดีดีกว่านะครับก็อันนี้เป็นคำแนะนำนะคือบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำฮวงจุ้ยแล้วแต่ถ้าไม่ค่อยอยู่บ้านอย่างเงี้ยเป็นไรไหมถ้าเป็นห้องคอนโดของคุณคนเดียวเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าในบ้านมีครอบครัวมีญาติพี่น้องเยอะๆหรือเรามี ลูกน้องบริวารนะฮะหรือว่าเจรจาทำธุรกิจเนี่ยแนะนำว่าของที่มันธาตุตีกันเนี่ยเช่นธาตุน้ำกับธาตุไฟเนี่ยอย่าเอาไว้ใกล้กันนะครับมันจะเจรจายากมันจะมีปัญหาเรื่องการตีกัน นะครับแต่ถ้าคุณออกไปคุยข้างนอกบ่อยๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าคุณเอาแขกเอาใครมาทำธุรกิจในสำนักงานคุณเนี่ยมันก็จะส่งผลให้มันมีการตีกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอะไรที่มันเป็นธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ย คือสองธาตุเนี่ยมันเป็นธาตุที่ทำลายกันอยู่แล้วนะไม่ควรเอาอยู่ใน สำนักงานของตัวเองเด็ดขาดนะครับก็อันนี้แนะนำไว้นะก็เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยก็อ่ะพูดอันอีกนิดนึงนะครับสำหรับบ้านที่อ่าหลายๆคนอาจจะฟังช่องเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องจิตวิญญาณเรื่องลี้ลับต่างๆมานะครับอ่าพวกฮวงจุ้ยเกี่ยวกับที่มันเป็นอ่าสถานบริการสถานบันเทิงอบายมุขพวกนี้ส่วนใหญ่เจ้าของอ่ะไม่ค่อยอยู่ นะครับเขาทำไว้ดักทรัพย์พวกนักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้าไปใช้เงินนะครับดังนั้นเนี่ย เจ้าของอ่ะมันเลยไม่เป็นไรนะครับเจ้าของมันอยู่ซะที่ไหนล่ะไอคนที่เข้าไปอยู่คือพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่จะเอาเงินไปใช้อ่ะนั่นแหละโดนนะครับก็ฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องของคนที่เข้าไปอยู่นะก็แนะนำไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเหนือกรรม นะครับก็สุดท้ายนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี